สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ก็โอ้โห ได้ isuzu กระบะสายพันธุ์แกร่งมานะครับผม ตัวนี้จัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย เป็นล้อ Mac ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปด นะครับผม ตัวรถ ตัวรถนะครับเป็นรุ่นนี้ยอดนิยมนะวัยรุ่นนิยมวัยรุ่นนิยมอยู่เลยครับ คุณปู่ตัวนี้ เก้าสิบ เขาเรียกว่า isuzu TFR นะครับผมตัวนี้ มาทนแกร่งแรงประหยัด คันนี้จะเป็น power power ด้วยนะฮะ ระบบพวงมาลัย power สีต้องบอกก่อนว่ามีตำหนิทั้งคันนะครับคันนี้ มีผุที่ชายด้วยฝั่งละ สองสาม รูนะครับ ชายหัวเก๋งนะครับ กระบะด้วยฝั่งละรู กระบะอยู่ตรงซุ้มล้อนะครับ ฝั่งละหนึ่งรู แต้มสีไว้คนเก่า จริงๆเป็นรถบ้านบ้านนะครับคันนี้ ก็ <laughs> ผมแหมอยากรั้นนะครับ อยากใส่แม็ก ก็ใส่แม็กให้ลูกค้าไป ใส่แม็กให้ลูกค้าไปเลย ก็ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะ ดูดีมีเสน่ห์ มาดูสีรอบคันกันก่อน คัสซีสวยไม่มีผุเลยนะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เก้าสิบ เอช พี เก้าสิบ แรงม้านะครับ กระบะสวยไม่มีผุนะครับ มีเด็กๆมาด้วยวันนี้ นี่กระบะ กระบะมีซุ้มล้อนะ ตรงซุ้มล้อฝั่งละหนึ่งรู แต่รถโดยรวมบางทั้งคันนะครับ เดี๋ยวดูสีกันก่อน แล้วก็ชายน้ำด้านล่างนะครับ บันไดฝั่งนี้ผุสองรูครับ ฝั่งนู้นผุสามรูครับ นอกนั้นโอเคหมด ไม่ได้ผุทั้งคันนะครับ ผุแค่ชายน้ำ รถอยู่กรุงเทพนะครับ ตัวนี้ทะเบียนสวย เก็บทะเบียนไว้ไปขายต่อก็ยังได้ ทะเบียน หนึ่งสี่เก้าเก้านะครับ สวย สวยมากเลย แล้วเป็นกทมด้วยนะ อืม ล้อแม็กสวยไร้ที่ตินะครับ ผมจัดมาให้ เซตนี้ เก้าพัน บาท แต่รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ก็ยังดูดีอยู่นะ เออ ระบบไฟใช้งานได้ทั้งคัน กระจกมือหมุนทั้งสี่บานนะครับ หมุนลงได้ทั้งสี่บาน ภายในค่อนข้างสะอาดเรียบร้อยดูดีนะครับ มีเบาะฝั่งคนนั่งขาดหน่อยหนึ่งครับ ที่เดียว ตั้งศูนย์เรียบร้อย ศูนย์ตรงเป๊ะ ก็โดยรวมก็โอเคดีนะ ขายในราคาไม่แพงอะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมล้อแม็กชุดนี้ไปเลย แล้วก็ภาษีเต็ม แอร์เย็นนะ แอร์เย็นมาก แต่พัดลมไม่แรงเหมือนเดิมรถเก่า ต้องมาเปลี่ยนพัดลมเอา หลังคาสวย ฝากระโปรงสวย โดยรวมรถคันนี้ต้องทำสีใหม่นะฮะ
ก็มองข้างบนหนูดิ
กับปะผุเป็นบางที่ หนักๆเลยก็ไม่ใช่หนักๆเลย หลายจุดอยู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมเลยนะครับ รวมเล็กๆน้อยๆก็ประมาณเจ็ดจุด เจ็ดจุดเล็กๆครับ อายุอานามมันก็เก่าอะครับรถ
แล้วก็มองหนูดิ
ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เก้าสิบ แรงม้า เก้าสิบ เอช พี นะ
มองข้างบนดิ
มาดูภายในกัน ภายในก็ยังสวยดูดีอยู่ มีพวงมาลัย โอ เอ็ม พี มาให้ พวงมาลัยเดิมไม่อยู่ สดสไปลงไปนั่งให้ดี เกจความร้อนขึ้น นะเกจความร้อนขึ้น น้ำมันเครื่องขึ้น วัดแบตขึ้น เกจน้ำมันไม่ขึ้น เดี๋ยวเช็คให้ เกจน้ำมันเดี๋ยวเช็คให้นะครับ พวงมาลัย โอ เอ็ม พี ก็ดูดีอยู่นะ มีสไตล์สวยดี
เมื่อไปเล่นสนุก
เครื่องเสียงไม่มีนะครับคันนี้ แต่มีลำโพงข้างมาให้ เอาไปติดเอา แอร์เย็นเจี๊ยบ พัดลมเบาไปนิดนึง
ป้าน้องขึ้นไปบนหลังคารถเนี่ย
ฝั่งนี้มีขาดหน่อยหนึ่งนะ
ป้าหาแล้วขึ้นไปบนหลัง
แล้วก็นี่ ฝั่งนู้นก็ยังดูดี ประตูข้างมีรอยหน่อย
ไม่เล่นอะไรเล่น
ประตูหลังยังสวยอยู่
ไม่เล่น
มีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยนะครับ
เอาไปเลย
ลูกยงลูกยางยังดูดีอยู่นะครับ ผมเก็บข้าวเก็บของไว้
อุ้ยตัวลาไปกดอะไรมั่ว
กระบะไม่มีผุนะครับด้านใน
ไม่ได้กดอะไรมั่วเลยตัวเองแหละ
ด้านในกระบะไม่ผุ ห้ามตีกันพี่น้อง
ง่วง
หลังคาสวย ใกล้เสร็จแล้วลูก ไปขึ้นรถกัน
ไม่มั่งอ่ะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็วๆ อย่าให้ป้าพูดเยอะ เร็วๆเลย
ขึ้นรถ
อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ
ให้หนูอยู่นี่แหละ
เกียร์ธรรมดาเข้าชิดทุกเกียร์ เครื่องไม่ไอไม่ควัน ไม่หลวม แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องดีมาก บอกเลย
ฟ้าเปิดละ
เร็วๆเร็วๆรถไหล มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ผมไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่องเช่นเดิม คาแคร์คนเยอะครับ อ่ะ ห้องเครื่องนี่ฝาเขียนไว้เลย เก้าสิบ เอช พี นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ฝาทอง ใครก็ว่าประหยัดมากรุ่นนี้ เออ คานหน้าเดิมๆนะ ยังสวยอยู่ เม็ดอาร์ตยังอยู่เลย ผมไม่รู้นะว่าทำสีมายัง แต่เม็ดยังอยู่ ผมไม่ได้ล้างให้เลยนะ ล้างแต่ภายนอก เนี่ย ฝายังดำๆอยู่เลย เพจเดิมอีซู อืม แบตเตอรี่ แบตเตอรี่หก หกห้า หกสี่ ลูกใหญ่ ระบบเบรกใช้งานได้ ตัวนี้เป็น power นะครับ นี่ครับ power พวงมาลัย power เครื่องก็ยังทำงานดีอยู่ มา เดี๋ยวมาเช็คเครื่องกัน ผมเปิดฝาน้ำมันให้ดู รุ่นนี้ใครก็รู้นะ ไม่ต้องเผาหัว ไม่ต้องเผาหัวครับ ชึ่งเดียว ชึ่งเดียวติด อ่ะ มาดูก้านน้ำมันกัน นี่ผมวิ่งมาแล้วนะครับ ก้านมันไม่ไอนะครับ ดูฝาน้ำมันเลยอ่ะ น้ำมันไม่มีไอครับ เนี่ยครับเขาเรียกไม่ไอไม่ควันนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวลองขับขี่ให้ดูกัน
ก็มาถ่ายรูป
ไปปิดกระจก ไปปิดกระจกเลย
แล้วหนูก็มาถ่ายรูป
ด่วน
หนังคาปลา
ปิดกระจกเดี๋ยวนี้
จะเป็นยังไงล่ะ
มาถอยหลังก่อนเลย ใส่เกียร์ถอยหลังก่อนเลยครับ
เป็นนิดเดียว ไม่ปิดนิดเดียว
ปิดหมดเลย โอ้โห
มันจะเป็นยังไงล่ะ
มา ขับขี่กันครับ
ก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเลยแหละ
แอร์เย็นนะ
ฮะ
แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แต่ว่า
ก็ถ่ายรูปอยู่
พัดลมมันไม่แรงครับ นี่ผมเปิดสุดแล้วเบอร์สี่แล้วมันก็ไม่แรง
ป้า ป้าครับ เอาป้าป้าถ่ายรูปอยู่นะ
ป้าถ่ายวิดีโออยู่ห้ามพูด ห้ามพูดอะไรทั้งนั้นเลย
นี่ลูกอะไร
เงียบก่อนเลย เครื่องดี
ฮะ
ขับขี่ทางไกลสบายครับ ช่วงล่างดีนะ ซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง เข้านาเข้าไร่เข้าสวนเข้ากรุงเทพ ขึ้นเหนือลงใต้สบายครับ ดูเกจความร้อนดู วัดน้ำน้ำมันเครื่องอย่าให้ขาดพอจบ ซื้อไปใช้งานอย่างเดียว เอกสารชุดโอนครบภาษีเต็ม
จะมาดูกับพี่นี่มาไม่
หกหกเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ถือว่าพร้อมใช้กันเลยทีเดียวรถบ้านนะครับ คุณป้าคุณป้าแบ่งมาให้ผมนะครับ ขอบคุณคุณป้ามากเลย คุณป้าจากชลบุรีนะครับ แบ่งมาให้ ใครมีรถแนวไหนก็ สนใจเอามาฝากขายได้นะครับ หรือซื้อขาดเลยก็ซื้อครับ
ไอ้อยากขี่แรง เบาๆ
ขับดีมากครับ
ไอ้ขี่เบาๆหน่อยจะได้ลูก
พวงมาลัยนิ่งๆ วัดรอบไม่ขึ้น ไมล์กิโลไม่ขึ้นนะครับ ระบบไฟซ้ายขวาใช้งานได้หมด ซ้ายขวา โอเค พามา ใช้งานได้ครับ
อุ้ย
นุ่มๆ ล้อเลอะไม่มีขูดครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ isuzu TFR สองพันห้าร้อย ซี ซี เก้าสิบแรงม้า Power พวงมาลัย
โอ้โอ้ โอ้
Power นะครับ
โอ้ เอาไปไปไป
เป็นรถสี่ประตูสีขาวเดิมๆ บางๆ ทั้งคันนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ